ก็สวน ของลุงหงนะครับ เป็นสวนที่ เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ได้เจ็ดเดือนนะครับ บางต้นก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็มีชมพู่นะครับ แถวนี้ชมพู่ครับทิมจันทร์เพชรสายลุง แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ เพชรสามพรานก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ถัดไปก็เป็นมะยงชิด สี่ต้นนะครับ แล้วก็เงาะ ห้าต้น ลิ้นจี่สี่ต้น ลองกองสี่ต้นนะครับมะไฟหนึ่งต้น แถวนี้ก็เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ก็มีประมาณ ยี่สิบต้นนะครับ แล้วก็ที่จะปลูกใหม่ ปลูกใหม่ๆก็มีทางนู้นนะครับ ประมาณสิบสี่ต้น ก็รวมเป็นสามสิบกว่าต้นนะครับ แล้วถัดไปก็เป็น มันห้านาทีสีเหลืองนะครับ เหลืองพิรุณ แล้วก็ปลูกกล้วยแซมแซมไปนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ